โอ้ เดี๋ยวนะครับเทศนาพอ มันหายไปแล้ว
หายไปแล้วแต่ถ้าจะใช้พระคัมภีร์ก็ได้
ฟิลิปปี
บทที่สองข้อ สิบสี่สิบห้า
สี่สิบห้า
ครับ
ฟิลิปปีช่องอ้อไงกับเล่าไงกับจีกูเตาหายน้อยเดียว อีปัวใจอยากวันนี้ วันนี้จิตซ้ออยู่เทียจิตซ้อชี้จ่าชี้เจ เน่เทียอยู่ว่าเตาหนึ่งรง ว่าชีมั่วเล่นตื่นอยู่ถั่วเตาเทียว่าว่าชื่อจะมีหนวว่ารงเกินเก่าวันรองจะ หนึ่งจียาเทียมั่วจีย่อว่าเก เขาเตี้ยเต้นอเขาเน่เทียว่าจิตซ้อหลัว จากหนึ่งซ้อเชียอาเมน
อาเมน ทุกคน พูดตามอ่านเลยนะครับ จงปราศจากการบ่นและการทุ่มเถียงกัน
จงปราศจากการบ่นและการทุ่มเถียงกัน
อีกครั้งหนึ่งนะครับ
จงปราศจากการบ่นและการทุ่มเถียงกัน
อีกรอบหนึ่งสุดท้ายนะครับ
จงปราศจากการบ่นและการทุ่มเถียงกัน
อาเมน
อาเมน
คำนี้หัวข้อเทศนาวันนี้นะครับ พวกเราทุกคนเป็นชนชาติแผ่นดินสวรรค์แล้วโดยพระคุณ อันอัศจรรย์ของพระเจ้า แต่ พวกเราทุกคน เข้าสู่สวรรค์ เพลิดเพลิน กับสถิตสันติสวรรค์ ไม่มากเท่าไหร่ทุกวันทุกวัน แต่กันนั้น หลายอย่าง ก็ในเหตุการณ์นั้นสำคัญที่สุดคือ การบ่นกับการทุ่มเทกัน นะครับ ดังนั้นพระพระคัมภีร์วันนี้พระเจ้า จงตรัสกับพวกเราทุกคนว่า จงทำสิ่ง สิ่งสันทัด สิ่งสารพัดโดยปราศจากการบ่นและการทุ่มเถียงกัน ดังนั้น พวกเราทุกคน ไม่บ่นกันซึ่งกันและกัน ไม่ทุ่มเถียงกันซึ่งกันและกันเพื่อจะเข้าสู่สวรรค์อย่างแน่นอนตลอดเวลา ก็ อย่างนี้ก็ ยากหน่อย แต่ วันนี้ เวลานี้ผม อธิบาย แล้วก็ แนะนำวิธีการ ยกเลิกการบ่นและการทุ่มเถียงกันและก็เข้าสู่สวรรค์มากกว่าปัจจุบันนี้นะครับ ก็โดยเทศนาวันนี้ พระเจ้าจะทรงอวยพระพรทุกคน ก็เข้าสู่สวรรค์เป็นสุขสันติสุข มากกว่า ตอนนี้นะครับ ถ้างั้นพวกเราทุกคน ทำสิ่งสารพัดทุกสิ่ง ไม่บ่น ไม่ทุ่มเถียงกัน ทำไม สิ่งสารพัดทุกสิ่งของเรา มาจากพระเจ้า สถานการณ์ทุกอย่างของเรามาจากพระเจ้า ดังนั้นเราต้องเชื่อว่า สิ่งสารพัดทุกสิ่งรวมสิ่งที่ไม่ดี ก็ พระเจ้า ก็ทรงประทานให้แก่เรา ทุกสิ่งทุกทุกอย่าง เพื่อ ประโยชน์ของเรา เพราะพระเจ้า ประเสริฐ อย่างสมบูรณ์ และพระเจ้าทรงรัก พวกเราทุกคนไม่มีสิ้นสุดจริงๆ ดังนั้นพวกเรา ทุกคนต้องเชื่อว่า พระเจ้า ไม่ทรงประทานสิ่งสารพัด สิ่งที่อะไรไม่ดีเพื่อชีวิตของเรา ฮีบรูบทที่สิบหก บทที่สิบเอ็ดข้อที่หก ฮีบรูบทที่สิบเอ็ดข้อที่หก อาจารย์ซิมอน ช่วยอ่านให้ทุกคนฟังหน่อยนะครับ
Thì bài chương của ý nghe có trâu mà của tàu hay hay li nó hay tia anh nhở. แต่ชีเลยสาหมูย่อรู้ได้เฉยว่า บทบทที่สิบเอ็ดข้อสิบหกใช่ไหมครับ ก็ก็เดียแต่ชีเลยสาหมูย่อรู้ได้เฉยว่าจงดัว รู้ดาวรู้ได้เฉยว่าลัวสาหมูย่อย่อสองดูเจงเชงยอลินดาวว่าจื้อเตี้ยฉีจ้ามัว จะเจียเหลาหูหนึ่งให้เตียหนึ่งย่อเหลาว่าจื้อจะขอว่าจื้อตื้อ ตูอีรู้ได้เฉยเจียเจ้าเหลาเหลา อาเมน
เมื่อเรา บอกเรื่องอะไร หรือทุกเทียงกัน เกี่ยวกับอะไร เพราะเราคิดเองว่า เรื่องนั้น ไม่ดีเพื่อชีวิตของเรา ไม่สะดวกไม่สบาย แต่เราต้องรู้ ความคิดการประสบการณ์ ความรู้ ทุกสิ่งทุกอย่างของเรา ไม่สมบูรณ์ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะพวกเราทุกคน เป็นคนบาปเต็มเปี่ยมแล้ว เราคิดในใจตลอดว่า สิ่งสารพัดทุกสิ่งของตัวเอง ก็ไม่ดีหมดแล้วซ้ำๆหมดแล้ว ดังนั้นของเราทุกคน เราเจออะไร เราไม่ไม่ต้องตัดสินเองโดยความคิด อารมณ์ การประสบการณ์ ความรู้ของตัวเอง ไม่ใช่อย่างนั้น พอเราทุกคน เป็นพระเจ้าแล้ว เพราะเราคิดเองว่าความคิดของเรา การประสบการณ์ของเราความรู้ของเรา อารมณ์ของเราทุกอย่าง พร้อมสมบูรณ์แล้วดีแล้ว ไม่มีสักคนหนึ่งในโลกนี้ เส้นดีเหมือนพระเจ้า ก็เลยพระคัมภีร์ยากอบบทที่สองบทที่สี่ข้อสิบสอง พระคัมภีร์ยากอบบทที่สองบทที่สี่ข้อสิบสอง มีผู้ทรง ตั้งธรรมบัญญัติและผู้ทรงพิพากษา ตัดสิน แต่เพียงผู้เดียว คือพระองค์ ผู้ทรงสามารถช่วยเราให้รอดได้ อาเมน
อาเมน
อาจารย์ซิโมนอ่านภาษามอให้หน่อยครับ
อยากบอกชอบเล่าไงก็อ๋ออุตหายนิดหน่อยเดียวว่าชื่อที่ลิงซื้อที่ยอตัวมัวเกใจจอไปเจ้าเทียเสียจีว่าชื่อที่ลิงซื้อ ที่ยอตัวว่าป้าเตาเกาะหนึ่งดีจี เทียว่าเตาเกาะหนึ่งว่าชั่ว ในสาเหตุในยอลิงตื่นในเทียมัว จัวกาเสียจีเจ้าลัวหลุตูอาเมน
อาเมน
อาเมน
นอกจากพระเจ้า มนุษย์ใครสักคนหนึ่ง ตัดสินเอง ไม่ได้ เพราะทุกทุกสิ่งทุกอย่างของเขาซ้ำๆหมดแล้ว ไม่สมบูรณ์แล้วไม่ดีแล้ว เพียงผู้เดียวเท่านั้นพระเจ้า ตัดสินได้ เพราะพระเจ้าแสนดีประเสริฐอย่างสมบูรณ์มั่นคงแล้ว อาเมนไหมครับ
อาเมน
ดังนั้น คน คน มองอะไร ก็อะไร แต่เราต้อง พยายามจำพระคำของพระเจ้าโอ้เราตัดสินเองอะไรไม่ได้ แม้ว่าเรามองอะไรไม่ดี ความคิดเห็นของพระเจ้าก็ดีแล้ว อาจารย์ซิโมน
ครับ
ปิดกล้อง ปิดกล้องนะครับ
ครับ
ปิดกล้องเลยนะครับ ได้เสียงแล้วใช่ไหมครับ
ได้ยินแล้วครับ
เออได้แล้วนะครับ
ครับ
อืมโอเค ต่อไปนะครับ แม้ว่าทุกทุกอย่างของเราเสื่อมหมดแล้ว จะไปหมดแล้ว และ พระเจ้าผู้เดียวเท่านั้นตัดสิน ทุกสิ่งทุกอย่างได้ แม้ว่าอย่างนั้น พวกเราทุกคน ตัดสินอะไรเอง พวกเรา บ่นกัน ทุ่มเถียงกัน ง่ายๆและทำผิดด้วย ก็เลยเมื่อเราทุกครั้งเราบ่นและทุ่มเถียงกันก็ไม่สบายใจไม่เป็นสุขสันติสุขลงลงไปนรกแล้ว อาเมนไหมครับ
อาเมน
เคยประสบการณ์หลายครั้งแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ดังนั้น พวกเราทุกคนเราเจอใคร ทำไม่ดีกับเรา พูดไม่ดีกับเรา ไม่ สบายใจกัน ไม่ ถูกใจกัน ก็เราต้อง ตั้งใจ มองเขา ให้พยายามเข้าใจการกระทำของเขาโดย น้ำพระทัยของพระเจ้า ถ้าเราบ่นกับเขาแล้ว ทุ่มเถียงกับเขาแล้ว เราลงไปนรกและน้ำพระทัยของพระเจ้าพระประสงค์ของพระเจ้าคือ เราต้องเข้าสู่สวรรค์ โดยการเชื่อฟังพระคำของพระเจ้า ไม่บ่น ไม่ทุ่มเถียงกัน อย่างนี้ได้ยังไง เราต้องถ่อมตัวลง และเรารู้ว่า เราเป็นบกพร่อง และอ่อนแอมากจริงๆเราเป็นตัวเอง พวกคนบาปในโลกนี้ พระคัมภีร์มัทธิวบทที่เจ็ดข้อสาม พระคัมภีร์มัทธิวบทที่บทที่เจ็ดข้อที่สาม
ครับ
เหตุไฉนท่าน มองดูฟองที่ในตาพี่ น้องของท่านแต่ ไม่ทำคน ที่ อยู่ในตาของท่าน ท่านก็ไม่รู้สึก อาจารย์ซิโมนอ่านให้ภาษามองหน่อยนะครับ
มาไทยช่อง下ในเป้ในผู้หายเดียวิริยาเน่ยัวใช้ขอหยั่วหมงตรง我nhỏ hậu nê tụ ti lúc có mua đó là nê tứ chỉ bao hay tiề mua ý ya đồng nhỏ hậu nê lúc có mua.
อาเมน
อาเมน
ในตาของตัวเองมีเสาใหญ่มากแต่ไม่รู้สึกเขาแต่เขาเห็นเสาเล็กๆในตาท่านบ้านคนอื่นก็เขาตัดสินเองว่าโอ้ผมคนดีมากกว่าเขาแต่ตามความคิดของพระเจ้าไม่ใช่เขาดีมากกว่าเราก็เลยเราไม่ตั้งใจเชื่อฟังยกเลิกการบ่นและการทนเที่ยงกันตั้งใจกล่าวโทษเขาตั้งใจบ่นกับเขาทำไมทำอย่างนี้ก็เราตุ้มเถียงกันก็เสียใจไม่สบายใจกันอย่างแน่นอนก็เลยโลบทที่สองข้อที่หนึ่ง
หลงชอบไอ้
อาจารย์สิทธิ์อ่านให้ดูก่อน
หลงชอบไอ้ผู้ต่อให้นอเดียเน่สายเดียเน่มัวจกกะเสียจีเจ้าหรือตูนอล้อ ยอเน่เสียจีเจ้าหรือตูเน่ยัวฉีมัว ลูให้อ่าดาวเน่จ้าถอว่าเน่เสียจีเจ้าหรือตูยอเน่เสียจีเจ้าอ่าเน่ตาเจ้าขอเน่ตื้ออัวเฉาอีหยาลีหรือตูเทียอาเมน
เมนในพระคัมภีร์มีหลายคนตกนรกเพราะเขาตั้งใจตัดสินเองและบอนบอนและทุ่มเถียงกันตลอดกับเจ้าและเพื่อนบ้านคนอื่นด้วยกลายเป็นอย่างนี้อาดัมกับเอวาเขาตัดสินเองก็เป็นเหมือนพระเจ้าได้ก็เลยตั้งใจกินผลไม้สำนึกคิดอะไรถูก ก็ คนอิสราเอล ทุกคน บนกับพระเจ้าบนกับโมเสสบนกับ ไอรอน หลายครั้ง ไม่ใช่แค่นั้นเขาบนกับพระเจ้าด้วย เพราะสถานการณ์ของเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เลยพระเจ้า ช่วยเขาออกจากประเทศอียิปต์แต่ผมพูดพวกนั้น เข้าดินแดนกานาอันไม่ได้ เขา ตาย หลายคนตายในถิ่นทุรกันดาร เกิน เข้าดินแดนกานาอัน ทำไมเขาตั้งใจบนกับพระเจ้าตั้งใจบนกับโมเสสตั้งใจบนกับอารอนตั้งใจบนกับ เพื่อนบ้าน และทุ่มเถียงกันด้วย ก็ แต่ฉะนั้นถ้าเรา อยากเข้าสู่สวรรค์จริงๆ สถานการณ์ทุกอย่าง สิ่งสารพัดทุกสิ่งไม่ดี ก็ ไม่ใช่เพราะพระเจ้าไม่ใช่เพราะ เพื่อนบ้านไม่ใช่เพราะ สามีภรรยา เพราะตัวเอง มีสารพัดทุกสิ่งไม่ดีอย่างนี้ สถานการณ์ทุกสิ่งเป็นอย่างนี้ ถ้าเราคิดอย่างนั้น ไม่สามารถบอกได้ไม่สามารถทุ่มเถียงกันได้ เพราะ สิ่งสารพัดทุกสิ่งไม่ดีก็ เป็นฉันตัวเอง แล้วก็แม้ว่าเพื่อนบ้านสามีภรรยาทำผิดอย่างแน่นอนโดย พระคัมภีร์ แต่เราต้องคิดว่าโอ้ ผมไม่ตั้งใจอธิษฐานเพื่อเขา ผมไม่ตั้งใจด้วยเขา ไม่ทำผิดอย่างนั้นก็เลยเขาทำผิดอย่างนี้ เขาคิดผิดอย่างนี้ จริงๆพวกเราทุกคน ตั้งใจช่วยทุกๆคนด้วยความรักของพระเจ้า หน้าที่ของเราต่อหน้าพระเจ้าคือรักอย่างเดียวเท่านั้น แต่ เรา ไม่เคยตั้งใจช่วยด้วยความรักของพระเจ้าใครไม่เคยตั้งใจอธิษฐาน เพื่อทุกๆคนด้วยความรักของพระเจ้าก็เลย